สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับหนุ่มนอกคอกนาครับ วันนี้วันหยุดครับ วันอาทิตย์ครับที่สิบเก้าครับ มีนาคมครับปีหกหกนะฮะ มาชมกับ วันนี้มาชมวัวลูกคอกบ้างครับ อันนี้โฟกัสมาที่จะเป็นลูกของเจ้า KF31 นะครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ เป็นแม่วัวไทยกลาง สีแดงนวลสักหน่อยครับ แดงไม่เข้มนะครับ สีข้าวเปลือกครับ ติดโบสนิดหน่อยครับ ไปดูลูกเขาครับวัววัวลูกคอกทั้งหมดจะมีห้าตัวนะครับ จะมีตัวแม่ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวแม่ไทยกลางไปใหญ่ครับ อีกตัวหนึ่ง ไปดูกันครับ ตัวนางเอกของเราครับ เพิ่งจับทำเขาไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับ สองวันก่อน นี่ครับ นางเอกของเราครับ ลูกเจ้า KF31 ครับ อายุสามเดือน เข้าสี่เดือนครับ สามเดือนกว่า นี่คือแผลครับ แผลของการทำเขาครับ สองวันที่แล้วนะฮะ ก็เขาก็ยัง อ่า ยังเกรงๆเราอยู่ครับ แต่ให้ ให้ ให้จับให้อะไรอย่างงี้ได้ครับ แต่จะจับบริเวณเขาที่เขาทำนี่ ก็จะเขาก็ระแวงระแวงสักหน่อยครับ นี่ผมหัดฝึกให้กินอาหารตั้งแต่อายุสองเดือนครับ สองเดือนหน่อยนี่ก็กินอาหารเก่งนะฮะ หนังคอก็ย่นดีครับ อายุสามเดือนเศษครับ ยังไม่เข้าสี่เดือนดีครับ นี่คือลักษณะของแผลนะครับ อายุไอแผลการทำแผลอายุประมาณสองวันครับ แต่แต่เป็นธรรมดาครับ เมื่อคืนผมเอายา copper ใส่ให้นะครับ ผงยา copper กันหนอนกันแมลงฮะ ใส่ให้บริเวณแผลเพราะว่าเขาเอาเขาน่าจะเกิดจากอาการคันนะฮะ นี่ครับ มีแมงวันตัวเล็กๆเห็นไหมฮะ ไปตอมครับ แล้วก็เอาเขานี่ไปดุนไปดันตามอ่าคอกวัวครับที่เป็นไม้ครับ บริเวณรอบแบบบริเวณขอบขอบแผลมันมันฉีกครับ มีเลือดออกซิบๆเราก็เลยเอาตัว copper ไปใส่เมื่อคืน นี่ก็เป็นผลพวงของการใส่ copper เมื่อเช้าเพิ่มอีกหน่อยนึงครับ กันแมลง นี่ครับ รูปลักษณะท่าทางผมว่าภาพโดยรวมตัวนี้น่าจะได้แม่ครับ ได้แม่เยอะ เพราะว่าโครงสร้างกระดูก ลึงแล้วก็ขาแล้วก็บั้นท้ายนี่สังเกตมาได้แม่มาหมดครับ ส่วนหน้าคอนี่ตัวส่วนคอผิวหนังและสีนี่ผมว่าอาจจะได้พ่อมา มาบ้าง แต่ไม่เด่นครับผมว่าพ่อยังไม่เด่นแต่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอัปเดต อีกทีนึงครับว่าอายุ เยอะไปกว่านี้เขาจะ พัฒนาการครับเป็นยังไงฮะ ส่วนตัวข้างกันพี่เขาครับ พี่สาวนี่เป็น ลูกของเจ้าทศพลครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกฮะ นี่ฮะ นี่ก็จะได้แม่มาเยอะพอสมควรนั่นคือแม่เขาครับตัวไกลนั่นฮะ อายุ หนึ่งเดือน เอ้ยไม่ใช่ครับหนึ่งปีครับ หนึ่งปีพอดีครับครบรอบเดือนมีนาคมครับอายุหนึ่งปีกับอีกประมาณยี่สิบวันครับ นี่ครับก็ยังเดี๋ยวก็ยังยังจะเข้ามาหาครับ เจ้า หมูหยองครับตั้งชื่อให้หมูหยองนะฮะ อยากให้ให้จับให้เกาให้ครับแต่ว่าเขายังระแวงที่แผลเขาอยู่ฮะ ยังไม่ให้จับ เราก็เลยยังไม่ไม่ไม่กล้า ที่จะไปแกะพวก เศษเศษเลือดเศษอะไรเพราะว่าหลังจากทำวันแรก แผลไม่สนิทครับเลือดออก เขาเอาเขาไปดันกองก้อนก้อนฟางอัดก้อนฮะ แล้วเศษฟางเขาไปตำแผลเขาเลือดไหลฮะเห็นเป็นคราบเลือดไหมฮะ เนี่ยครับบริเวณนี้ครับคราบเลือด นี่ผมเอายาม่วงใส่ไปหน่อยวันนี้ก็ก็ช่วยได้หน่อยนึงฮะพอนั้นพอมาเมื่อวานก็มีเลือดไหลที่ทานด้าน ด้านนี้ครับ ก็เอา คอปเปอร์อัดเข้าไปครับ ก็ดีขึ้นมาหน่อยฮะพอลาใกล้ๆแผลเขาจะระแวงเขาจะเดินหนี ไม่คุ้นเหมือนเก่าครับแต่แต่แต่จะดีกว่าหน่อยครับบาง บางตัวในหมู่บ้านที่ เขาทำกันนี่เดี๋ยวบอกไม่ให้จับครับเป็นหลายวันแล้วครับไม่ให้ใกล้นะครับแต่ตัวนี้ดีนะอาจจะคุ้นเราเรา เล่นตั้งแต่เด็กเพราะว่า เขาแม่เขาไม่ค่อยมีนมให้กินครับเราก็จับหาอาหารเสริมอะไรให้เขากินเขาก็คุ้นเราแต่แต่เล็กๆครับตั้งแต่อายุประมาณได้ เดือนหน่อยๆครับตั้งแต่เขาแม่เขาไม่ไม่ห่วงแล้ว นี่ครับสีนี้ก็ ผมไม่รู้ว่า อนาคตจะข้างหน้านี่จะ จะจะจะกลายไปทั้งแม่เขาหรือเปล่าเพราะว่าพี่สาวเขาตัวนี้ตอนออกมานี่ก็เข้มเหมือนกันครับเข้มแบบนี้นะฮะพอโตมานี่ได้แม่ครับสีเหมือนแม่ครับสีนวลเหมือนตัวนู้นครับ ลักษณะตัวนี้นะฮะพี่สาวเขา แต่ ตัวเอกของเราตัวนี้ครับ <laughs> น่าจะยัง แผลน่าจะอันนี้แหละฮะแต่ว่าผมว่าน่าจะเกิดอาการคันครับเพราะว่า แผลเขาเริ่ม บริเวณขอบนี่ใช่ไหมครับพอจะเอามือไปใกล้นี่ไม่ให้จับเลยครับไม่ให้ใกล้เลย แต่ให้ให้ให้ลูบให้อะไรนี้ได้อยู่ฮะ ผลงานครับลูกเจ้า KF31 ครับ วัวลูกคอกครับ ตัวนี้พัฒนาอนาคตนี่จะตั้งใจจะเก็บเป็นแม่บล็อกนะครับ ไว้ทำพัฒนาสายพันธุ์ครับของวัวที่คอกครับ นี่ก็อีกหนึ่งแม่ แม่พันธุ์ครับ แม่บล็อกครับ เก็บไว้พัฒนาสายพันธุ์เหมือนกันครับสำหรับตัวตัวโดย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 สิทธิ์ของผมนี่มี หนึ่งตัวครับ ตัวนี้ครับ ตัวแม่สาวตัวนี้ครับ ซื้อต่อจาก จากยายครับวัวลูกคอกเลยครับ ซื้อต่อกันครับ แล้วก็ตัว ตัวเล็กเจ้าตัวหมูหยองครับ ลูก KF31 นี่ตัวลูกเจ้าทศพลครับ ส่วนแม่เขาพุ่มของผมตัวตัวแรกครับที่ให้ดูไปตั้งแต่ต้นคลิปครับ พัฒนาการผมว่าก็โอเคครับ หลังก็แตกดีครับ ข้อขาก็ใหญ่ หนังคอก็ยันยานย้วยๆน่าจะได้พ่อเขามาเยอะ ไม่พอสมควรครับ แต่ลักษณะเด่น โดยรวมนี่ผมว่าได้แม่เขาหมดครับ แข้งขาโครงสร้าง อ่าบั้นท้ายครับ ได้แม่เต็มๆครับ ไม่ไม่หลุดแม่เลยฮะดูจากโครงสร้างแล้วเนี่ยครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ กระดูกเชิง เนี่ยครับ เชิงกรานเขาที่ขึ้นมาก้นกลนี่ครับ จะไม่ไม่ใหญ่ไม่กว้างไม่หนาครับ ได้แม่เขามาหมดครับ ส่วนกระดูก เอ้ยส่วน กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้นลูกมะพร้าวนี่ก็ยัง ยังไม่ไม่ไม่นี่เท่าไหร่ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูไปอีกสักประมาณระยะ สี่เข้าห้าเดือนครับ เพราะว่าผมให้กินหัวอาหารโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเดียวของแม่เขาแล้วฮะแต่ผมทดลองให้เขากินเขาก็กินครับ เพราะว่าตอนแรกเกิดนั้น ผมซื้อหัวอาหาร เม็ดครับ เป็นอาหารเม็ดของวัวแรกเกิดอายุแรกเกิดถึงสามเดือนครับมาให้เขากิน ช่วงแรกเขายังไม่กินครับ น่าจะเข้าช่วงประมาณเข้า ไปขวบเดือนที่สองครับ เข้าเดือนที่สองเขาก็เริ่มหัดกินครับ เอาแต่แตะยัด ป้อนครับ ใช้วิธีการป้อนครับ ยัดเข้าปาก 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 จนเขาเขาชินครับ พอเขาชินเขาได้กิน รู้กินรู้อะไรแล้วเขาก็เขาก็เริ่มกินเองอันนี้ก็สบายแล้วฮะ นี่จะอาจเป็นอาจจะเป็นอีกหนึ่งผลพวงจากการให้กินหัวอาหารโปรตีนเยอะ เสริมไปกับนมน้ำนมแม่ครับ เพราะน้ำนมแม่เขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ พามาดูแผลด้วยครับวันนี้ครับ แผลของการขุดเขาครับ ไม่มีเลือดแล้วฮะ ถ้าเขาไม่เอาหัวไปตำกิ่งไม้กิ่งอะไรเพิ่มเติม การดูแลรักษาแผลก็ พยายาม อย่าให้แมงวันนะครับ มาตอมพยายาม สังเกตกลางวันเวลาผมมาเอาน้ำให้วัวผมก็จะมาดูว่ามีเลือดไหมผมก็จะเอาติด copper มาด้วยก็มา หยอดหยอดหยอดแต่ว่าตอนนี้ผม สั่งตัวสเปรย์ฉีดมาครับ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่าอะไรฮะ เอามาฉีดหาข้อมูลใน YouTube เขาเอามาฉีด อันนี้กำลังสั่งครับรอเดินทาง มาส่งครับ ครับปิดท้ายครับ <laughs> กับการชมลูกเจ้า KF31 ครับ พัฒนาการอายุ สาม เดือนครับ เดี๋ยวอัปเดตอาการของแผลและพัฒนาการการเจริญเติบโตของเขาเดี๋ยวมาอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ทั้งการเลี้ยงวัวและการปลูกหญ้านะครับ พื้นฐานของการเกษตรบ้านเราครับ นอกจากการทำนาและการปลูกพืชทั่วไปก็นี่ครับ การเลี้ยงสัตว์ครับ ของคนบ้านเรานะครับ โซนอีสานบ้านเราฮะโอเคครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ มีคำแนะนำอะไรก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ในการเลี้ยงวัวและปลูกหญ้านะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปใหม่ครับ